สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ออ แอด ออน นะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการใส่ใบมีดตัดหญ้าทั่วไปกันนะครับ นี่ครับตัวประกบ ซ้ายมือจะเป็นตัวประกบของที่ตัดหญ้าน้ำมันครับ ขวามือจะแถมมาของ Total นะครับ เราจะใช้ซ้ายมือของเครื่องตัดหญ้าน้ำมันนะครับ ส่วนตัวแรกที่ครอบเข้าไปก็จะใช้ของ Total นะครับ เพื่อว่าเครื่องตัดหญ้าน้ำมันที่ครอบมันใหญ่กว่าครับ ผมลองใช้แล้วตอนแรก ตัวครอบที่มากับ Total มันใช้ไม่ได้นะครับ เพราะมันเล็กเกินไปแล้วมันไม่แน่น เวลาเราใส่ใบเข้าไปมันจะไม่หมุนนะครับ อันนี้เราต้องมา เอ่อ ปรับเปลี่ยนกันครับ หาซื้อได้ทั่วไปครับ ตามร้านทั่วไป หรือว่าใครมีเครื่องน้ำมันแล้วก็สามารถลองเปลี่ยนมาใช้ดูได้ครับ นี่ครับส่วนตัวครอบอีกอันหนึ่งก็ฝั่งซ้ายก็เป็นของ Total นะครับ ฝั่งขวาก็เป็นของน้ำมัน อันนี้ผมถอดมาจากเครื่องน้ำมันเลยครับ เราลองมาใส่กันดูนะครับ ใบ นี่ครับ ใบนี้เป็นใบ สิบสี่ นิ้ว ใบตัดหญ้าทั่วไปนะครับ ของเครื่องน้ำมันผมเอามาใส่ อันนี้เราจะลองใส่ของ Total ดูเห็นไหมครับ ว่ามันจะไม่เข้าล็อกมัน แล้วมันจะหลวมครับ ทำให้เวลาเราใส่น็อตหรือใส่ฝาประกับเข้าไปมันไม่สามารถทำให้ใบหมุนได้ ผมก็เลยเอาตัวของเครื่องน้ำมันมาใส่ ตัวนี้จะพอดีเลยครับ เพราะมันใหญ่ เห็นไหมครับ มันจะไม่ ไม่มีเสียงดังคอกแคกคอกแคก ไม่ ไม่หลวมครับ อันนี้ผมก็ใช้เวลานานเหมือนกันกว่าจะใส่ใบนี้ได้ครับ ลองผิดลองถูกมาเยอะเหมือนกัน หลังจากนั้นเราก็ใส่ที่ครอบตัวบนเข้าไปแล้วก็ขันน็อตครับ ขันให้แน่นพอประมาณนะครับ แล้วก็ เอ่อ โยกใบดูว่าใบมันหลวมไหม ถ้าไม่หลวมก็สามารถใช้ได้ครับ นี่ก็ขันเข้าไปนะครับ ขันให้แน่นสักหน่อยนะครับ ที่ครอบทั่วไปก็สามารถหาได้ครับ เครื่องน้ำมันของใครมีก็เอามาใช้ได้เลยครับ เพียงแค่เราตัวแรกเราใช้ของ Total แล้วก็ที่ครอบก็ใช้ของเครื่องน้ำมันครับ มันจะพอดีกันเป๊ะเลย เพราะที่ครอบฝาครอบของ Total ที่แถมมามันเล็กเกินไปครับ มันไม่สามารถใส่กับใบนี้ได้ ต้องประยุกต์นิดหน่อยครับ นี่ก็ขันกันไปให้แน่นเลยครับ ขันให้มันตึงมือสักหน่อย ไม่ต้องแน่นมากนะครับ นี่เดี๋ยวเราลองหมุนดูว่ามันใช้ได้ไหม เห็นไหมครับ จะแน่นพอดีเลย มันจะไม่ ไม่หลวมครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูครับ สำหรับใครที่ซื้อมาแล้วใช้ใบมีดตัดหญ้าทั่วไปไม่ได้ก็ลองวิธีนี้ไปลองใช้ดูนะครับ ที่ประกบก็หาได้ทั่วไป ใครที่ไม่มีก็ซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปครับ อันละไม่กี่บาท ลองมาใช้ดูครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิป ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ